กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับผมอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ แล้วก็ทีมงานกฤษณะ หรือว่าทีมงานเสียก๊อปปี้ครับ จากอำเภอ ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มาไกลครับ หน้างานอยู่ที่บ้านตะลอง ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เสียสีคนขับแมคโคร ซูมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ หลังจากคลิปที่แล้วครับ เติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมัน เสร็จสับเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการบรรเลงแล้วครับ กองทัพหกล้อก็พร้อมเช่นเดียวกันครับ วันนี้ก็มีทั้งสิบล้อด้วย ขุดคู่กันกับ Sunny เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ ชลบุรีไพศาล เที่ยวแรกครับ เดก้าสีน้ำเงิน เดินย่ำทางครับ มาดูกันว่าระหว่าง ซันนี่กับ ซูมิโตโม่นี่ใครจะแน่กว่ากันครับ ดูแล้ว ถ้าจะมีดันตูดแน่นอนนะครับสำหรับหกล้อ ไปแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าว จะมีดันตูดซะแล้ว ฮีโน่สีเขียวครับ ถอยเข้าไปแล้วฝั่งนู้นก็เข้าไปเช่นเดียวกันครับ เข้าคู่เลย ขุดมันเลยครับงานนี้ สุมิโตโมปะทะซันนี่ ปล่อยตัวครับ เอาเอาเอาเรียบร้อย เรียบร้อยครับฝั่งโน้นครับ โอ้โหงานนี้มีดันตูด มาแล้ว ล็อกกี้บอกโอ้โหเสียดากตั้งแต่เที่ยวแรกเลยเรา เอา ดันตูดครับ เอาเอา เอาอีกปะ โอ้ยดับก่อนดับก่อน ดันต่อครับ ไปแล้ว ดันเสร็จเดินกลับไปขุดต่อ โอ้มันจริงเลยครับ หน้างานนี่สุดยอดเลย สุดยอดของความมันครับ ปล่อยตัวเดก้า ต่อไปมาดูเมก้าของเราครับ พี่ใหญ่ของเรามาแล้ว รถสิบล้อ พี่หลงพี่หลง วันนี้บรรยากาศหน้างานดีมาก อากาศไม่ร้อนเลยครับ เมกาครับปล่อยตัวออกมาครับ สจ กิษณศักดิ์ สิบล้อของท่านสจกิษณศักดิ์ครับผม ส่งเข้าประกวดครับ นี่มาดูพี่ใหญ่กันบ้าง ของใหญ่ทั้งสองฝั่งเลยครับคราวนี้ ฟูโซ กับมิตซูบิชิ ใครจะแรงกว่ากันครับ ได้โปรดจับตาดูดีๆครับ เอาปล่อยตัวแล้วครับ เอาเอาโอ้ยเสียดากจนได้ครับ โอ้ทางนี้โหดเหลือเกิน ฝั่งของซันนี่เนี่ย โหดเหลือเกินครับ ต้องดันตูด ฝั่งนี้ไปแล้วครับ โอ้ขาดไหมหมดแล้ว โอ้ดันทั้งสองคันเลยทีนี้ ทางโหด โอ้ ดันตูดถึงสองคันครับ คาดเหม็นไหมหมดเลยครับโอ้โห สุดยอดมาก โหดจริงๆเลยครับ คราวนี้ก็รอหกล้อครับฝั่งของซูมิโตโม่ ฝั่งของซันนี่ครับ ต้องเคลียร์ถนนก่อนละหกล้อไปหมดแล้ว เอาดินโคลนออกเดี๋ยวเอาดินแห้งมายัดใส่ แม่เมื่อสักครู่นี้ ดันตูดกันเละเลยครับ เกาเอาดินแห้งๆ slope ลงไปครับ ทำทาง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ซันนี่นะครับ ส่วนซูมิโตโม่ก็จอดรอกันไป โคมาโซนี้คงไม่ต้องพูดถึงครับ จอดอยู่ท่านี้ ตั้งแต่มาถึงแล้วครับ ความมันยังมีอีกเพียบให้เรารอติดตาม นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ความมันความฮายังอยู่ที่นี่ บ้านตะลองครับตำบลทุ่งวังอำเภอกระสังเอ่ออำเภอสตึกโอ้จะไปแต่กระสังเลยผม อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เจอกันใหม่ครับ